บทสวดขันธปริตตคาถา เพื่อป้องกันงูร้ายและสัตว์มีพิษต่างๆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิรูปักเขหิเมเมตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลวิรูปักษ์ด้วย เมตตังเอราปเทหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลเอราบทด้วย ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลฉัพพยาปุตด้วย เมตตังกันหาโคตมะเกหิจะ ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลกันหาโคตมะกะด้วย อปาทะเกหิเมเมตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าด้วย เมตตังทิปาทะเกหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีสองเท้าด้วย จตุปเทหิเมเมตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีสี่เท้าด้วย เมตตังพหุปเทหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ที่มีเท้ามากด้วย มามังอปาทะโกหิงสิ สัตว์ไม่มีเท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังหิงสิทิปาทะโก สัตว์สองเท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังจัตตุปโทหิงสิ สัตว์สี่เท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังหิงสิพหุปโท สัตว์มากเท้าอย่าเบียดเบียนเรา สัพเพสัตตา สัพเพปานา ขอสรรพสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย สัพเพภูตาจะเกวลา ที่เกิดมาทั้งหมดจนสิ้นเชิงด้วย สัพเพภัทรานิปัสสันตุ จงเห็นซึ่งความเจริญทั้งหลายทั้งปวงเถิด มากินจิปาปมาคมา โทษลามกไรไรอย่าได้มาถึงแล้วแก่สัตว์เหล่านั้น อัปปมาโนพุทโธ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณไม่มีประมาณ อัปปมาโนธัมโม พระธรรมทรงพระคุณไม่มีประมาณ อัปปมาโนสังโฆ พระสงฆ์ทรงพระคุณไม่มีประมาณ ปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกา สตปทีอุณนานาภีสารภูโมสิกา สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย คืองูแมงป่องตะเข็บตะขาบแมงมุมตุ๊กแกหนูเหล่านี้ล้วนมีประมาณ กตเมราคากตเมปริตตา ความรักษาอันเรากระทำแล้วความป้องกันอันเรากระทำแล้ว ปฏิกมันตุภูตานิ หมู่สัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปเสีย โสหังนะโมภควโต เรานั้นกระทำการนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง ทำการนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเจ็ดพระองค์อยู่ เริ่มจบที่สอง วิรูปักเขหิเมเมตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลวิรูปักษ์ด้วย เมตตังเอราปเทหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลเอราบทด้วย ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลฉัพพยาบุตรด้วย เมตตังกันหาโคตมะเกหิจะ ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลกันหาโคตมะกะด้วย อปาทะเกหิเมเมตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าด้วย เมตตังทิปาทะเกหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีสองเท้าด้วย จตุปเทหิเมเมตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีสี่เท้าด้วย เมตตังพหุปเทหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ที่มีเท้ามากด้วย มามังอปาทโกหิงสิ สัตว์ไม่มีเท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังหิงสิทิปาทโก สัตว์สองเท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังจตุปโทหิงสิ สัตว์สี่เท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังหิงสิพหุปโท สัตว์มากเท้าอย่าเบียดเบียนเรา สัพเพสัตตาสัพเพปานา ขอสรรพสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย สัพเพภูตาจะเกวลา ที่เกิดมาทั้งหมดจนสิ้นเชิงด้วย สัพเพภัทรานิปัสสันตุ จงเห็นซึ่งความเจริญทั้งหลายทั้งปวงเถิด มามังกินจิปาปะมาคมา โทษลามกไรไรอย่าได้มาถึงแล้วแก่สัตว์เหล่านั้น อัปปมาโนพุทโธ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณไม่มีประมาณ อัปปมาโนธัมโม พระธรรมทรงพระคุณไม่มีประมาณ อัปปมาโนสังโฆ พระสงฆ์ทรงพระคุณไม่มีประมาณ ปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุณนานาพีสรภูมูสิกา สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย คืองูแมงป่องตะเข็บตะขาบแมงมุมตุ๊กแกหนูเหล่านี้ล้วนมีประมาณ กตเมราคากตเมปริตตา ความรักษาอันเรากระทำแล้ว ความป้องกันอันเรากระทำแล้ว ปฏิกมันตุภูตานิ หมู่สัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปเสีย โสหังนะโมภควโต เรานั้นกระทำการนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง ทำการนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเจ็ดพระองค์อยู่ เริ่มจบที่สาม วิรูปักเขหิเมเมตตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลวิรูปักษ์ด้วย เมตตังเอราปเทหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลเอราบทด้วย ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลฉัพพยาบุตรด้วย เมตตังกันหาโคตมะเกหิจะ ความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลกันหาโคตมะกะด้วย อปาทเกหิเมเมตตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าด้วย เมตตังทิปาทเกหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีสองเท้าด้วย จตุปเทหิเมเมตตัง ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีสี่เท้าด้วย เมตตังพหุปเทหิเม ความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ที่มีเท้ามากด้วย มามังอปาทโกหิงสิ สัตว์ไม่มีเท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังหิงสิทิปาทโก สัตว์สองเท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังจตุปโทหิงสิ สัตว์สี่เท้าอย่าเบียดเบียนเรา มามังหิงสิพหุปโท สัตว์มากเท้าอย่าเบียดเบียนเรา สัพเพสัตตา สัพเพปานา ขอสรรพสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย สัพเพภูตาจะเกวลา ที่เกิดมาทั้งหมดจนสิ้นเชิงด้วย สัพเพภัทรานิปัสสันตุ จงเห็นซึ่งความเจริญทั้งหลายทั้งปวงเถิด มากินจิปาปมาขมา โทษรามกไรไรอย่าได้มาถึงแล้วแก่สัตว์เหล่านั้น อัปปมาโนพุทโธ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณไม่มีประมาณ อัปปมาโนธัมโม พระธรรมทรงพระคุณไม่มีประมาณ อัปปมาโนสังโฆ พระสงฆ์ทรงพระคุณไม่มีประมาณ ปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุณนานาภีสารภูมูสิกา สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายคืองูแมงป่องตะเข็บตะขาบแมงมุมตุ๊กแกหนูเหล่านี้ล้วนมีประมาณ กตเมราคากตเมปริตา ความรักษาอันเรากระทำแล้ว ความป้องกันอันเรากระทำแล้ว ปฏิกมันภูตานิส หมู่สัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปเสีย โสหังนะโมภควโต เรานั้นกระทำการนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ นะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง ทำการนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเจ็ดพระองค์อยู่ สัพพีติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง วุธาปจายโนชตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ด้วยอานุภาพของพระธรรมเจ้าทั้งหลาย ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อด้วยเทอญ ด้วยอานุภาพของพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ จงสำเร็จพลัน